Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะ มาส่องสถานการณ์ความรักกันเนาะระหว่างคนรักเก่าแล้วก็คนรักใหม่ของชาวธาตุน้ำนะคะ ทั้งหลายประจำปักแรกพฤศจิกายน 1-15 พฤศจิกายนนะคะ ความรักระหว่างคุณกับคนรักเก่าและความรักระหว่างคุณกับคนรักใหม่ ชาวธาตุน้ำจะประกอบไปด้วยชาวราศีกรกฎค่ะ ราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนทั้ง3ราศีนี้เนาะมาดูกันว่าสถานการณ์เรื่องราวของคุณในระหว่างปักแรกพฤศจิกายนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ ชาวธาตุน้ำมาดูสถานการณ์แรกกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ คุณรู้สึกยังไงกับคนรักเก่าบ้างในช่วงนี้เนาะ 1-15 พฤศจิกายนนี้ ความรู้สึกคุณที่มีต่อคนรักเก่านะคะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยชาวธาตุน้ำหลายๆคนในที่นี้ถามว่านึกถึงคิดถึงไหมยังมีความคิดถึงยังมีความนึกถึงอยู่บ้างแต่ความคิดถึงนึกถึงในที่นี้เนี่ยเราไม่ได้อยากที่จะวนกลับไปไม่ได้อยากที่จะกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นอีกแล้วเราเองรู้สึกตอนนี้กับคนรักเก่าก็ไม่ได้มีอะไรที่โกรธเคืองกันแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกแย่ๆต่อกันยังมีความคิดหรือว่าความรู้สึกดีๆแต่ไม่ได้ในเชิงชู้สาว มีความรู้สึกดีๆและไม่คิดที่จะกลับไปรักกันอีกครั้งหนึ่งแล้วอยากจะรู้แค่ว่าเขาเป็นยังไงบ้างเขาสบายดีไหมเขาได้รับโอกาสใหม่แล้วหรือยังหรือเขามีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วไหมนึกถึงวันที่เราเคยลำบากด้วยกันหรือเคยมีปัญหาด้วยกันมาในหลายๆเรื่องนะคะเอาจริงๆแอบรู้สึกอยากจะเห็นเขาประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือเป็นในเรื่องของความมั่นคงก็ตามอยากจะรู้ว่าโอเคทุกวันนี้เขายังโอเคอยู่ไหมมีความสำเร็จอะไรเกิดขึ้นบ้างมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาบ้างไหมหรือเขายังโอเคอยู่ไหมอารมณ์ประมาณนี้แล้วก็ไม่ได้หวังว่าอยากจะกลับไปรักกันหรือกลับไปขอโอกาสนะคะแค่คิดถึงเรื่องราววันดีๆที่เราเคยมีร่วมกันที่เราเคยผ่านอะไรร้ายๆหรือว่าอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันหลายๆคนอาจจะเคยแอบรักกันนะคะอยู่ในสถานะที่มันเปิดเผยไม่ได้แล้วมันก็จบลงกันไปเราเองก็ยินดีกับรักครั้งใหม่ของเขาหรือเราเองก็โอเคกับรักครั้งใหม่ของเขาถ้าเกิดมันจะอยู่ในจุดที่ดีแล้วอารมณ์ประมาณนี้นะคะระหว่างคุณที่คิดกับคนรักเก่ามาดูหน่อยสิว่าแล้วคนรักเก่าเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ คนรักเก่าเอาจริงๆเนาะ1ถ้วยแล้วก็7ไม้เท้า นะคะแล้วก็ The Fool จริงๆแล้วนะตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังมีความคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะคิดถึงเราในวันที่เคยผ่านด้วยกันมาในวันผ่านหลายๆหลายๆคนคนรักเก่ายังมีแอบส่องแอบติดตามแอบดูอยู่เหมือนกันนะคะเหมือนเขาเองยังพยายามอยากที่จะทำให้ตัวเขาดีหรือพยายามที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อให้เรากลับมาสนใจเพื่อให้เราวนกลับมารักแต่เขาก็รู้แหละว่ามันเป็นไปไม่ได้หลายๆคนในที่นี้อาจจะมีการแยกย้ายกันเกิดขึ้นแล้วนะคะหรือเดินทางกันไกลกันเกิดขึ้นหลายคนอาจจะข้ามถิ่นข้ามแดนไปนะแฟนเก่าหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะเดินทางไปต่างถิ่นและต่างจังหวัดต่างแดนต่างภาษานะคะก็เริ่มมีเกี่ยวกับระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องคนใดคนหนึ่งก็มีความรักที่มันสมบูรณ์และความรู้สึกของคนรักเก่าที่มีต่อคุณเราจริงๆยังแอบพยายามติดตามยังอยากที่จะวนกลับมายังอยากที่จะขอโอกาสอยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะแต่เขาก็รู้แหละว่ามันเป็นไปไม่ได้เขาก็พยายามที่จะ ไม่ยึดติดมันมากก็ เขาเรียกว่าไงคะไม่ผูกมัดกับความรู้สึกนี้คือรู้แหละว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็ไม่ขอที่จะเป็นต่อไปอารมณ์ประมาณนั้นนะคะชาวธาตุน้ำทั้งหลายเอาจริงๆตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของเขาเป็นอย่างไรบ้างสถานการณ์ของเขาในตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่นะคะตัวเขาเองยังไม่ได้เปิดใจกับใครยังรู้สึกเหน็ดเหนื่อยยังกลัวการเปลี่ยนแปลงยังคิดถึงเราอยู่ยังไม่อยากเห็นเราเป็นของคนอื่นใจเลยอยากที่จะรอเราตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใจกับใครเลยนะคะเหมือนรอคุณอยู่นะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนยังรอคุณอยู่ยังรู้สึกไปไหนไม่ได้ยังจมปักอยู่กับอดีตอยู่แต่ก็พยายามที่จะลืมพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่แต่ยังรู้สึกเหนื่อยยังเก็บความรู้สึกที่มันแย่ๆหรือวันที่เราจบกันมามันอาจจะไม่ได้ดีมันเลยทำให้เป็นบาดแผลในใจเขาอยู่ยังขอใช้เวลาก่อนนะคะยังไม่ได้มีใครเข้ามาในตอนนี้ยังไม่กล้าเปิดใจกับใครมาดูสรุปกันหน่อยซิว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวระหว่างคุณกับคนรักเก่าของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างดูเหมือนเขายังอยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอยู่นะคะยังอยากจะกลับมาขอโอกาสยังอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณเนี่ยสัมผัสได้ว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะเปิดใจให้กับคุณแล้วนะอยากจะกลับมารักกันอยากจะทำทุกอย่างให้คุณเห็นว่าเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เรากลับมารักกันเขาไม่สามารถรักใครได้เขาไม่สามารถไปจากใครได้แล้วก็ยังรอเราอยู่ตลอดเวลานะคะคนรักเก่าสรุปว่าจริงๆตัวคุณเองเนาะไพ่ Oracle ตัวนี้ออกมาบอกว่า Niños นะคะ Su vida amorosa se ve influida por los niños มันยังเป็นความรักที่เป็นแบบพี่น้องเราเองก็ไม่ได้ต้องการที่จะกลับไปรักกับเขาแบบเดิมแล้วความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของเราอะค่ะ ขอเป็นพี่น้องกันเหมือนวันที่เราเคยผ่านมาดีกว่าคุณ ก็ไม่อยากจะกลับไปในความสัมพันธ์ที่มันต้องเจ็บหรือมีปัญหาแบบเดิมๆเราเองก็รู้สึกเราเดินมาไกลเกินกว่าที่จะวนกลับไปตรงนั้นแล้วถ้าต้องไปเจอกับสิ่งที่แย่กว่าในอนาคตคุณขอเดินต่อไปที่จะวนกลับมาเจอกับเขาอีกนะซึ่งไฮมองว่าจริงๆแล้วไพ่ออราเคิลตัวนี้ออกมาชี้นำแนวทางบอกว่าความรักครั้งนี้ขอให้มันคีปในความเป็นพี่น้องกันดีกว่านะคะเก็บความเป็นพี่น้องกันเอาไว้ดีกว่าเนาะชาวราศีกรกฎราศีพิจิกและก็ราศีมีนหรือชาวธาตุน้ำทั้งหลายนะคะเรื่องราวคนรักเก่าของคุณก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะมาต่อกับเรื่องราวคนรักใหม่บ้างดีกว่านะคะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนความรักครั้งใหม่ของคุณในเดือน นี้นะคะ 1-15 พฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มาถึงความรักครั้งใหม่นะคะมาต่อกันที่สถานการณ์ความรักครั้งใหม่เรื่องราวระหว่างคุณกับคนรักใหม่ชาวธาตุน้ำ 1-15 พฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเอาจริงๆเรื่องราวนะคะความรู้สึกคุณเนี่ยที่รู้สึกต่อคนรักใหม่คุณเองก็รู้สึกดีนะแต่มันยังเหมือนกับมันยังไม่ใช่มันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เราไปต่อกันจะเป็นไปได้ไหมเราเองยังมีความคิดความกังวลแต่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ตัวคุณก็เริ่มมั่นใจกับคนรักใหม่มากขึ้นเริ่มให้โอกาสเขามากขึ้นเริ่มพยายามปรับปรุงตัวเองมากขึ้นเพื่อที่อยากจะเดินต่อไปในอนาคตแล้วก็ไม่อยากที่จะวนกลับไปในอดีตหรือไปเจอกับปัญหาเรื่องราวรักครั้งเก่าเหมือนเดิมนะคะเนาะ ราชาถือถ้วย Strength แล้วก็8ไม้เท้าซึ่งออกมาบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคุณเองก็เหนื่อยหน่ายเหมือนกันคุณเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าจริงๆแล้วในวันนี้คุณรู้สึกยังไงกันแน่บางทีก็หวั่นไหวบางทีก็มั่นใจบางทีก็ต้องเป็นคนนี้แหละที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณใครหลายๆคนนะคะยิ่งถ้าใครคุยกับชาวต่างชาติเนาะต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือคนที่มีอายุมากกว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการคนที่ต้องทำงานเพื่อเสียสละเวลาส่วนตัวให้กับสังคมเป็นหัวหน้างานเนี่ยที่ต้องพยายามปกป้องหรือว่าให้เวลากับความสำคัญในเรื่องของการงานมากกว่าที่จะให้เวลากับคุณบางทีคุณเองพยายามที่จะปรับตัวเพื่อเขาพยายามเรียนรู้เขามากขึ้นพยายามปรับตัวเพื่อเขาเพราะเราเองรู้สึกอยากจะไปต่อถึงแม้ว่าคุณก็ไม่รู้หรอกว่าในวันนี้ความเจ็บหรือว่าปัญหาต่างๆในอนาคตมันจะเป็นไปในรูปแบบไหนแต่ใจคุณเองนะคะชาวธาตุน้ำทั้งหลายก็อยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์ไม่อยากที่จะเจ็บกับเรื่องเดิมๆหรือไม่อยากจะจบกับปัญหาเดิมๆที่มันเคยผ่านมา ในวันนี้คุณเองรู้สึกมั่นใจมากขึ้นกับความรักครั้งนี้ เปิดใจและพยายามอยากจะปรับปรุงตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เข้ากับคนนี้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะปรับปรุงตัวได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะเราเองอาจจะไม่อยากจะเจอกับเรื่องราวรักครั้งเก่าเหมือนกับเรื่องราวเดิมๆที่มันผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นชาวธาตุน้ำช่วงนี้คุณเองก็รู้สึกดีแหละ แล้วก็มั่นอกมั่นใจมากขึ้นกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงบ้างกับคุณในช่วงนี้เขาเองก็พยายามทำเพื่อคุณทุกอย่างเหมือนกัน พยายามชัดเจนในช่วง 1-15 พฤศจิกายนนี้ ชาวธาตุน้ำอาจจะเริ่มเจอความชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ อาจจะมีการเริ่มการขอแต่งงานหรือสถานะจะอยู่ในสถานะรูปแบบที่มันชัดเจนมากขึ้น อะไรที่มันอยู่ในใจเขามานานที่เขาไม่กล้าที่จะเปิดใจคุยกับคุณ หรือไม่กล้าที่จะระบายความในใจ ไม่กล้าที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันชัดเจน หลังจากนี้นะคะจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น จะพยายามไปต่อกับเราให้ได้มากที่สุด อะไรที่เป็นความสัมพันธ์คาราคาซังเนาะ The Moon เขารู้สึกคุณเองก็กลัวเหมือนกัน เขารู้สึกว่าคุณกลัวว่าเขาจะไปหลอกคุณหรือให้ความหวังคุณนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปเขาจะชัดเจนกับคุณมากขึ้น เพื่อให้คุณมั่นอกมั่นใจในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลว่าเขาจะมาหลอกหรือให้ความหวังคุณ บอกได้เลยว่าเขาจะเริ่มพัฒนาตัวเองมากขึ้น เปิดใจมากขึ้น คุยกับเรามากขึ้น และให้คุณเห็นความชัดเจน ความมั่นคงที่เขามาเลือกคุณมากกว่านี้นะคะ ชาวธาตุน้ำทั้งหลาย ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตของคุณ มันจะมีความชัดเจนมากขึ้น จะมีการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการขอการแต่งงานเกิดขึ้น หรือพยายามให้คุณเนี่ยเห็นค่าในตัวเขามากขึ้น ไม่ต้องกังวลกับเรื่องราวร้ายๆพยายามเปิดใจมากขึ้นกว่านี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้นะคะกำลังจะชัดเจนมากขึ้น ไม่ต้องกลัวแล้ว คนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วก็ว่าได้นะ และเขาเองเนี่ยพยายามอยากให้คุณเนี่ยเปิดใจมากกว่านี้ เขารู้เหมือนกันนะคะว่าคุณเนี่ยไม่มั่นใจในตัวเขา เขาจะทำทุกทาง ทำทุกวิถีทาง ทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเปิดใจและมั่นใจ ไม่ต้องกลัวอนาคต เขาจะอยู่ข้างๆคุณไม่ว่าจะลำบากหรือมีปัญหาใดก็ตาม เขาจะอยู่ตรงนี้ประคองความรู้สึกคุณไปอย่างนี้ตลอดไป อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำเรื่องราวคนรักใหม่ก็ถือว่าไปได้สวย คนรักเก่าก็โอเคแหละ มันยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะจบกันด้วยไม่ดีเท่าไหร่ หรือจบกันด้วยความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซัง เพราะฉะนั้นนะคะก็ ลองมาคำนวณสถานการณ์ดูละกันเนาะ การทำนายนี้ไฮก็ทำนายให้โดยแบบรวมๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ละกัน ถ้าชอบในการอ่านไพ่ของไฮก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยละกันเนาะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์นะคะ Line Facebook Instagram มาไว้ด้านล่างก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวจะมีความละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ในการรับชมในการติดตามสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ชาวธาตุน้ำทุกท่าน ขอบคุณค่ะ